คุณบีต้องไม่อยู่
ทำไมไม่ปั๊ม สี่หมื่นหกสี่หมื่นหก
มีคนวอ
สี่หมื่นหก สี่หมื่นสี่
วอ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ M A R G เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ หลังจากมีอัปเดต patch เข้ามาครับ ก็มี Shadow อยู่คู่หนึ่งที่เขาใส่เข้ามาในไข่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ Shadow คู่ Fatal Shadow นะครับ Earring Pendant ว่าเทียบกับประดับ Bone แล้วเนี่ย อันไหนมันแรงกว่ากัน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือคิดมาให้แล้วนะ เซต Bone บวกเก้า Bone Shadow Pendant Earring ถ้าใส่บวกเก้าทั้งคู่นะครับ เราจะได้ damage ใส่ monster ขนาดกลางแรงขึ้น สิบ เปอร์ แล้วก็ได้ Attack อีก ห้า ครับ ก็คือทั้งเวท ทั้งกายภาพ จะตีกึ่งมนุษย์ เอ้ยไม่ใช่ จะตีขนาดกลางแรงขึ้น สิบ เปอร์ครับ แล้วก็ได้ Attack บวกอีก ห้า อันนี้ในกรณีที่ Bone มันบวก เก้า ทั้งคู่นะครับ ส่วน Fatal เรามาดูที่ Fatal กันบ้าง Fatal เนี่ย ถ้าเกิดเราบวก เก้า ทั้งคู่นะครับ เราจะได้คีรวม เจ็ด Attack Speed ห้า เปอร์ คี damage สิบ เปอร์ แล้วก็ Attack บวก สิบแปด ครับ ถ้าบวก เก้า ทั้งคู่นะ คือโดยปกติเนี่ย ไม่ว่าจะอาชีพ Knight Bow Knight Catching เอ่อ แอด เอ็ม เอ สไนโฟกัส แอดโซเดส พ่อค้าฟาดทุบ อะไรพวกเนี้ย จะเลือกใช้ Shadow ประดับเนี่ย อยู่ประมาณ สาม เซตครับ หนึ่ง ก็คือ Infinity สอง ก็คือประดับบิด สาม ก็คือ Bone ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะแบบ damage แรงๆ อะไรอย่างเงี้ย Bone เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดครับ แต่ว่าถ้าจะเอาครอบคลุมนะ ฟาร์มได้ด้วย เก็บเลเวลได้ด้วย Infinity เนี่ย ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่ามันทำให้เหมือนเราใส่การ์ดบอส deck เนี่ยอยู่ตลอดเวลา ส่วนอาชีพไหนที่มันขาด เอ เอส พี ดี ก็ไปใส่ประดับบิด อะไรประมาณนี้ครับ มันจะมีอยู่ สาม เซตหลักๆเลย แต่ว่าพอประดับ Fatal เข้ามาแล้วเนี่ย สายคิไม่ว่าจะสไนโฟ แอสโซเดส หรืออะไรที่มันต้องใช้คี damage อะครับ ก็จะเป็น Shadow เซตที่ สี่ ครับ ที่จะเอามาเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับการเก็บเลเวล Guild War ต่างๆ นานา ทีนี้เราจะมา test damage กันครับว่าไอ้ Fatal เนี่ยกับประดับ Bone เนี่ย อันไหนมันแรงกว่ากันครับ ในกรณีที่ใช้ฆ่าคนนะ เพราะถ้าเอาไปลงดันเก็บเลเวลฟาร์มเนี่ย เชียร์ไปทาง Fatal กับ Infinity อยู่แล้วครับ ตัด Bone ทิ้งไปเลย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปลอง test เสากันก่อนครับ แล้วก็ค่อยไป test คน ลุย test เลย ตอนนี้ใส่ Bone สองข้างอยู่ Bone สองข้างมันให้โจมตีขนาดกลางแรงขึ้น ส่วนไอเนี้ย
เข้าไปแล้วเข้าไป
ได้พี่ครับ อันนี้มันได้ cri damage รวมกันเนี่ย มันได้ cri damage สิบเปอร์ แล้วก็เอ attack บวกอีกสิบแปด เดี๋ยวลองดู กดยาแอด กดอันนี้ปุ๊บ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะอ่ะ อยู่ประมาณนี้ หกแสนห้าถึงหกแสนเก้า ทีนี้พอใส่ Fatal สองข้าง ไอ้เหี้ย damage ไม่ต่างเลยวะ แรงขึ้นมาหน่อยปะอ๋อเออว่ะ
เก้าเก้า
แทบแทบไม่ต่างเลยนะพี่นะ เอาใหม่
ลองดูสิ
ลองลอง bone อีกที เจ็ดแสนห้าถึงเจ็ดแสนเก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดแสนสี่
เจ็ดสี่
แปดแสนสาม แปดแสนสี่ แปดแสนห้า
ห้า
อ่ะ ประมาณนี้ ลอง Fatal
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างเลยอ่ะ กูทำมาทำไมเนี่ย
นี่เสาอะไร นี่เสาอะไรอ่ะ
เสา human พี่ เผลอๆ bone แรงกว่าด้วยมั้งเนี่ย อ๋อแต่ bone bone มันได้ระยะไกล
อืม
แต่แต่ off มา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง off สักกล่องมัน โอเคได้เลือดเยอะดี เอ้ยแสดงว่า Fatal มันต้องแรงกว่าดิถูกป่ะพี่ เนี่ยมันมันขึ้นแปดแสนห้าโดยที่ไม่มีอันเนี้ยระยะไกลสองเปอร์อะแรงกว่าแบบติ่งแตดอะ
แรงกว่าไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เป็นไร แรงกว่าก็คือแรงกว่าไม่สน โอเค เอาไปขาย ลองเสาไปแล้วครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เลยมาลองกับคนสักหน่อย โดยหุ่นมนุษย์ที่เราจะลองกันเนี่ย ก็คือพี่เดมอนบอส map ของเรานั่นเองครับ แต่ก่อนผมชอบตายคาหอกไอตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาเอาคืนแล้ว ลุยสามสี่หมื่นหนึ่งเย็ดเป็ด สี่หมื่น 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 อุ้ย สี่หมื่น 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 อันนี้ Fatal นะ
ผมทุกคนเล่นฟรีเซ็ตอะ บี ทู บี ก็ไม่อยู่
ทำไมไม่ปั๊ม เด้งขึ้นมาพี่ สี่หมื่นสาม พอกันเลยอ่ะ
เพลงคุณเพลง ท่านวัน เอ้ย
เฮ้ย Fatal แรงกว่าว่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้ เราต้องอยู่ วอต้องอยู่ห้องวอ การให้
สี่หมื่นหกสี่หมื่นหก
มีคนวอ
สี่หมื่นหก สี่หมื่นสี่
วอ
จากที่ test เนี่ยก็ค่อนข้างชัดในระดับหนึ่งแล้วครับว่าประดับ Fatal เนี่ยแรงกว่าสำหรับสายคินะ ไม่ว่าจะสไนโฟ แอดโซเดสหรือแอดสายคิหรืออะไรที่มันเป็นคิคิทั้งหลายเนี่ย ประดับ Fatal แรงกว่า Bone ครับ ในกรณีที่เป็นขนาดกลางนะ Wanderer หรือ Guild War พี วี พี อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ามันแรงกว่าไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ Infinity อยู่แล้วประดับ Bone อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนก็ได้มั้ง ถ้าเกิดว่าไม่อยากเอาสุดจริงๆ damage มันต่างกันนิดเดียวเองอะเห็นปะตอนตอนลอง damage กับ Night Demon อะ แรงสุดของ Bone นะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นิดๆอะแต่ประดับ Fatal เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ครับ อันนี้คือ damage max max นะ อย่างที่เห็นเลยครับ แต่ว่าเออใช่ลืมไป ไอประดับ Bone ของผมเนี่ยมันมี op ตีระยะไกลแรงขึ้น สอง เปอร์ครับ มันเลยจะ diff นิดหน่อย ถ้ามันไม่มี op นั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ damage Demon ห่างกันประมาณ สองพัน ครับ ประดับ Bone สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ Fatal เนี่ย สี่หมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะเพิ่ม damage อีกหน่อยนึง ก็จัดได้ครับ Fatal ถือว่าโอเคเลยสำหรับสายคินะครับ แต่ ถ้าเป็นสาย damage ด้วย skill หรืออะไรอย่างอื่นเนี่ย ก็ยังคงแนะนำ Infinity ครับ Infinity นี่มันครอบคลุมสุดเลย มันได้ประดับ Dex หรือว่าถ้าเราใส่หมวกที่ มันลดขนาดโทษอยู่แล้ว ยกเลิกขนาดโทษอยู่แล้ว อย่างหมวก Queen อย่างหมวก แอด เอ็ม เอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปประดับ Bone ได้ครับ ประดับ Bone เนี่ยจะ work สุดถ้าเกิดว่าเป็น แอด เอ็ม เอ อันนี้คือลองมาแล้วครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ผมก็กำลังเร่งปั้น Union อยู่ครับ ซึ่งมันเป็นคิวของ Stalker Level หนึ่งร้อยสี่ ยังเป็นวุ้นอยู่เลย เศร้าวะ โดยไอเซตที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นหมวก Scarlet Evil Hat ครับ ลด delay สี่เปอร์ โจมตีระยะใกล้ เจ็ด ใช่ปะวะ เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็น สิบสาม เปอร์ ตีระยะใกล้แรงขึ้น สิบสาม เปอร์ แล้วก็ลด delay ลด delay สี่ ลด delay สิบ เปอร์ครับ ถ้าเกิดว่าใส่คู่กับ Scarlet Ring เนี่ย ก็จะลด cooldown back step อีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่ใส่คู่กับอันนี้เลย ลด delay เพิ่มพลังโจมตี back step ประมาณนี้ครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไร มัฟผมก็เอาของแอดมาใส่รองเท้าด้วย เสื้อด้วย ยกมาหมดเลย ส่วน Shadow เนี่ยผมก็ใส่เซต physical ครับ แล้วก็เสื้อบีท เสื้อกับรองเท้าเนี่ย จริงๆ เออ มันมี มันมีเซตใหม่เข้ามา Hit Physical ครับ ใส่กับโล่ ใส่กับรองเท้า อันนั้นนะโคตรแรงเลยนะ บอกเลยของดีจัดๆเลยอ่ะ มัน มันเป็นตัวคูณใหม่ของ patch เซิร์ฟเกาหลีครับ แล้วเอามาใส่ในเซิร์ฟ Genesis ก่อน ซึ่งเพื่อนๆไปหาดูได้ครับ test ตัว Hunter สะเดา ใส่หินแรง damage ใส่หินตีคน ใส่หิน all stat ใส่นู่นใส่นี่ ลองหลายอย่างมากครับ สรุป Hit Physical แรงสุดในเซิร์ฟ Genesis นะ ที่ผมเอาฮันตัวสะเดามา test ครับ บอกเลยว่าของดีจริงๆ แม่ง แม่งแรงมากเลยเว้ย แล้วแรงแรงโดดอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหามาใช้ด้วยก็ดีครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่เซตอาชีพ อย่าง Lord Knight สไนแอด ไม่ใช่แอด เอ็ม เอ นะแอสโซเดสคือมันต้องใช้ไอ้นี่ครับ ต้องใช้เซตอาชีพ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น แอด เอ็ม เอ เนี่ย มันสามารถใส่ Hit Physical เพียวๆได้เลย แล้วแม่ง เอ็ม เอ โคตรแรง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ก็อัปเดตของสวมใส่ประมาณนี้เป็น patch ล่าสุดและ patch ล่าสุดโหใช้คำ <laughs> ก็อัปเดตของมาเป็นปัจจุบันและเท่าที่จะทำได้แล้วครับ รองเท้าบวกเก้ายังไม่ติด ประดับ Dark Shadow Ring เอามาแล้ว Curse Magic Ring เอามาแล้ว อะไรอีกอะหินเป็น สิบจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว รองเท้าก็ สิบจุดศูนย์ เรียบร้อย เสื้อก็ สิบจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว Shadow เป็น Fatal เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ปีกตอนแรกใส่ Fix ศูนย์จุดสาม ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น crit damage แล้วครับ บวก crit damage สิบเปอร์โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ จะพยายามมาอัปเดตนู่นนี่นั่นให้เรื่อยๆ ว่าการทำตัวนี้เนี่ยมันจะไปสุดตรงไหนนะครับ แต่ว่าไม่รีบนะ ค่อยๆกระดึบ ค่อยๆกระดึบ ไม่งั้นเจ็บหนักแน่เลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย